ในภาวะที่หลายองค์กร ได้รับผลกระทบจากปัญหาด้านแรงงานที่เกิดความรุนแรง บางองค์กรมีการนัดหยุดงาน บางองค์กรมีการประท้วง อันมีสาเหตุมาจากปัญหาหลายปัจจัย การแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงควรอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจกันทั้งสองฝ่าย ผู้ที่เป็นนักแรงงานสัมพันธ์ จะต้องตระหนักถึงการบริหารแรงงานสัมพันธ์ที่ดี ต้องศึกษาและทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ หรือประเด็นสำคัญของการบริหารแรงงานสัมพันธ์ เพื่อเป็นการสร้างความสงบสุขทางด้านแรงงานในสถานประกอบการ แรงงานสัมพันธ์ หมายถึง ความเกี่ยวข้องและการปฏิบัติต่อกันระหว่างบุคคลสองฝ่าย คือฝ่ายนายจ้าง และฝ่ายลูกจ้าง รวมถึงความสัมพันธ์ฝ่ายที่ 3 คือ รัฐ ที่เข้าไปมีบทบาทสำคัญ ในการส่งเสริม สนับสนุนให้เกิดความสัมพันธ์อันดี ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง HR มือใหม่ ควรเข้าใจเกี่ยวกับการแรงงานสัมพันธ์ในองค์กร ที่จะช่วยส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างการทำงาน ควรต้องเป็นผู้ทำหน้าที่ประสานงานแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง เพื่อช่วยผลักดันให้องค์กรสามารถดำเนินธุรกิจ และเติบโตก้าวหน้าได้
สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษา วันนี้เราจะมาศึกษาในหัวข้อหลักกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับ ซึ่งหลักกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นั้นนะครับ เป็นกฎหมายที่บังคับใช้กับกิจการทั่วไปนะครับ ที่มีการจ้างแรงงานนะครับกำหนดแนวทางปฏิบัติระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ เพื่อให้มีความเข้าใจอันดีต่อกัน สามารถตกลงในเรื่องสิทธิหน้าที่นะครับ และผลประโยชน์ในการทำงานร่วมกันได้ กฎหมายแรงงานสัมพันธ์นั้นนะครับ ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ปี 2518 นั่นเอง ซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ให้มีความทันสมัยตลอดเวลานะครับ จนมีการออกเป็นพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวง และก็ประกาศกระทรวงเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้กฎหมายมีความทันสมัยอยู่ตลอดนั่นเอง ในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นั้นนะครับ เป็นกฎหมายที่กำหนดขอบเขตนะครับ การบังคับใช้กับผู้ประกอบกิจการทั่วไปนะครับ ที่มีการใช้แรงงาน เพื่อให้นายจ้างและลูกจ้างมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งนะครับ หรือลุกลามบานปลายอันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจวงกว้างนะครับ อย่างไรก็ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ยังมีข้อยกเว้นนะครับ ในเรื่องของ การบังคับใช้อยู่นะครับ ซึ่งตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ฉบับนี้นะครับ จะไม่บังคับใช้นะครับกับหน่วยงาน 5 หน่วยงานดังต่อไปนี้นั่นเองนะครับ หน่วยงานแรกก็คือราชการส่วนกลางนะครับ ประกอบไปด้วยกระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานราชการอื่นๆนะครับ หน่วยงานที่2คือราชการส่วนภูมิภาคนะครับ เช่นจังหวัดอำเภอ หน่วยงานที่3ครับราชการส่วนท้องถิ่นนะครับอาจจะประกอบไปด้วย อบต.อบจ.เทศบาลนะครับกรุงเทพหรือเมืองพัทยา แล้วก็หน่วยงานที่4ก็เป็นกิจการรัฐวิสาหกิจนะครับตามที่ กฎหมายแรงงานสัมพันธ์รัฐวิสาหกิจเพราะว่าหน่วยงานนี้เขาจะมี กฎหมายเฉพาะของเขาบังคับใช้อยู่นั่นเอง หน่วยงานสุดท้ายครับกิจการอื่นตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะครับเช่น ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นต้นนะครับ สำหรับหัวข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องในการแจ้งข้อเรียกร้องนะครับเกี่ยวกับสภาพการจ้างนะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์นะครับ คำว่าสภาพการจ้างที่ใช้บังคับอยู่นะครับระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนั้นนะครับเป็นข้อตกลงกันนะครับเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจะมีการ ประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับตามระยะเวลาหรือตามสถานการณ์นะครับ ทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างนั้นนะครับก็ต่างมีสิทธิที่จะบอกกล่าวให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ได้ทราบข้อเรียกร้องต่อกันนะครับเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเพิ่มเติมนะครับข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างนั้นนะครับ ซึ่งตามกฎหมายกำหนดว่าการแจ้งข้อเรียกร้องนะครับเกี่ยวกับสภาพการจ้างนั้นมีอยู่2ประการด้วยกันก็คือ1นะครับในเรื่องของการเรียกร้องนะครับให้มีการกำหนดนะครับข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างหมายถึงนะครับจากเดิมที่ไม่เคยมีข้อตกลงดังกล่าวนะครับหรือสภาพการจ้างนั้นนะครับทำให้มีเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเรียกว่ากรณีนี้ก็คือการกำหนดนั่นเอง ส่วนกรณีที่2นะครับก็คือการเรียกร้องนะครับแก้ไขเพิ่มเติมข้อตกลงนะครับเกี่ยวกับสภาพการจ้างซึ่งหมายถึงนะครับจากเดิมมีข้อตกลงอยู่แล้วนะครับแต่การ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสาระสำคัญนะครับของข้อตกลงนั้นนั่นเอง ซึ่งตามกฎหมายนะครับหากมีการแจ้งข้อเรียกร้องนะครับกฎหมายกำหนดว่าฝ่ายที่เรียกร้องนะครับจะต้องทำข้อตกลงนะครับเกี่ยวกับสภาพการจ้างเป็นหนังสือนะครับเพื่อแจ้งให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งทราบเสมอนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนในเรื่องของการแจ้งข้อเรียกร้องนะครับเกี่ยวกับสภาพการจ้างซึ่งเป็นไปตามกฎหมาย แรงงานสัมพันธ์นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นวิธีการแจ้งข้อเรียกร้องนะครับในกรณีที่ ฝ่ายนายจ้างหรือฝ่ายลูกจ้างนะครับจะแจ้งข้อเรียกร้องนะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบซึ่งหลักกฎหมายกำหนดไว้อยู่ดังนี้นะครับ หากกรณีเป็นฝ่ายนายจ้างเป็นฝ่ายที่แจ้งข้อเรียกร้องนะครับนายจ้างต้องทำเป็นหนังสือและทำเป็นประกาศนะครับแจ้งให้ลูกจ้างทราบทุกคนนะครับโดยมีการระบุชื่อตนเองนะครับหรือตั้งตัวแทนในการเข้าร่วมเจรจา แทนก็ได้นะครับ ถ้านายจ้างตั้งตัวแทนนะครับเข้าร่วมเจรจาผู้แทนของนายจ้างนั้นต้องเป็นกรรมการหรือผู้ถือหุ้นนะครับหรือเป็นหุ้นส่วนนะครับหรือเป็นผู้ ลูกจ้างประจำของนายจ้างหรือกรรมการของสมาคมนายจ้างนะครับหรือกรรมการสหพันธ์ของนายจ้างก็ได้นะครับและทั้งนี้นะครับต้องมีจำนวนไม่เกิน7คนด้วยกันนะครับและให้มีการปิดประกาศนะครับแจ้งให้ลูกจ้างทราบโดยทั่วกันนะครับในที่ทำงานก็ถือว่าเป็นการแจ้งข้อเรียกร้องตามกฎหมายแล้วนั่นเอง หากฝ่ายที่มีการแจ้งข้อเรียกร้องนะครับเป็นฝ่ายที่ลูกจ้างแจ้งข้อเรียกร้องนะครับกฎหมายก็กำหนดเงื่อนไขและวิธีการนะครับในการแจ้งข้อเรียกร้องไว้ดังนี้ด้วยกันนะครับ ข้อเรียกร้องนั้นนะครับต้องมีรายชื่อนะครับหรือลายมือชื่อลูกจ้างที่เกี่ยวกับการแจ้งข้อเรียกร้องไม่น้อยกว่า15%ของลูกจ้างทั้งหมด ถ้าลูกจ้างนะครับแต่งตั้งตัวแทนหรือผู้แทนเข้าร่วมเจรจาต้องมีการระบุชื่อผู้แทนเข้าร่วมเจรจามีจำนวนไม่เกิน7คนด้วยกัน พร้อมรายละเอียดข้อเรียกร้องที่เกี่ยวข้องด้วย ในส่วนของผลนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องนั้นนะครับเมื่อฝ่ายนายจ้างนะครับเรียกร้องต่ออีกฝ่ายหนึ่งนะครับฝ่ายที่ได้รับข้อเรียกร้องนั้นต้องแจ้งรายชื่อของตนนะครับหรือผู้แทนเป็นหนังสือให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งทราบโดย มิชักช้านะครับซึ่งกฎหมายกำหนดไว้นะครับว่าให้มีการเจรจาภายใน3วันนั่นเอง ถ้าเกิดว่าฝ่ายที่แจ้งข้อเรียกร้องนะครับต้องมีรายชื่อเข้าร่วมเจรจาพร้อมข้อเรียกร้องนะครับหรือแจ้งภายหลังจากการเจรจาก็ได้แต่ฝ่ายที่รับข้อเรียกร้องนั้นต้องรีบแจ้งรายชื่อนะครับผู้เข้าร่วมเจรจา เมื่อได้รับข้อเรียกร้องนะครับโดยผู้เข้าร่วมเจรจาต้องมีฝ่ายละไม่เกิน7คนนั่นเอง ในเรื่องของการเจรจาครับทั้งสองฝ่ายนะครับสามารถตกลงกันได้นะครับเกี่ยวกับ ข้อเรียกร้องหรือเกี่ยวกับข้อกำหนดหรือข้อตกลงหรือการเพิ่มเติมนะครับข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างนั้นนะครับแล้วให้ทำข้อตกลงนะครับเป็นหนังสือลงลายมือชื่อนะครับผู้แทนของนายจ้างนะครับหรือผู้แทนของลูกจ้างหรือกรรมการของสหภาพแรงงานนะครับ แล้วแต่กรณีนะครับในการทำข้อตกลงนั้นนะครับแล้วให้นายจ้างทำประกาศข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างนั้นนะครับปิดประกาศไว้ณสถานที่นะครับที่ลูกจ้าง เกี่ยวข้องนะครับกับข้อเรียกร้องนั้นเป็นระยะเวลาอย่างน้อย30วันนะครับ และให้มีประกาศข้อตกลงนั้นภายใน3วันนับตั้งแต่มีข้อตกลงนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงให้นายจ้างนำไปจดทะเบียนต่ออธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับภายใน15วันนั่นเอง หากเป็นกรณีที่ตกลงกันไม่ได้นะครับ ผลแห่งข้อตกลงหรือเกี่ยวกับสภาพการจ้างนั้นนะครับ ให้มีผลผูกพันนายจ้างและลูกจ้างนะครับ ซึ่งลงลายมือชื่อในข้อเรียกร้องนั้นนะครับ ตลอดจนลูกจ้างนะครับ ซึ่งมีส่วนในการเลือกตั้งผู้แทนนะครับ หรือผู้ร่วมการเจรจานะครับ หรือ มีผลผูกพันนายจ้างนะครับ ซึ่งทำกิจการในประเภทเดียวกันนะครับ ทุกคนนะครับ เมื่อผลของข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างนั้นนะครับ เว้นแต่สัญญาจ้างนะครับนั้นนะครับ จะเป็นคุณแก่ลูกจ้างยิ่งกว่านะครับ นั่นคือเน้นที่ผลประโยชน์ของลูกจ้าง ควรได้รับจากนายจ้างนะครับ จะให้ลูกจ้างเสียเปรียบมิได้นั่นเอง หลังจากที่มีการเจรจานะครับ แล้วตกลงกันไม่ได้ ซึ่งตามกฎหมายนะครับกำหนดให้ไปใช้ขั้นตอนนะครับ ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานนะครับ ซึ่งตามกฎหมายนะครับ ให้ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับ กฎหมายกำหนดให้ฝ่ายที่แจ้งข้อเรียกร้องนั้นนะครับทำเป็นหนังสือแจ้งไปยังพนักงานประนอมข้อพิพาทนะครับ ให้รับทราบภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ นับตั้งแต่วันที่มีการเจรจาแล้วตกลงกันไม่ได้นั่นเอง สำหรับกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานนั้นนะครับ เป็นวิธีการที่ให้นายจ้างและลูกจ้างนั้นนะครับ มาประชุมร่วมกันเพื่อพูดคุยไกล่เกลี่ยนะครับ โดยมีเจ้าพนักงานของรัฐ คือพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานนะครับ ซึ่งได้รับแต่งตั้งจากรัฐมนตรีนะครับ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับ มีความเข้าใจและตกลงกันได้ วิธีปฏิบัตินั้นคือนะครับ เมื่อมีการเสนอข้อเรียกร้องนะครับ จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้ว ให้มีการเจรจากันนะครับ ระหว่างคู่กรณีภายใน 3 วัน แต่ตกลงกันไม่ได้นะครับ ตามข้อเรียกร้องนั้น เมื่อพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานนะครับ ได้รับแจ้งนะครับว่ามีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นแล้ว จะเข้ามาไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ คือฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง มาประชุมรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับ พร้อมมีการไกล่เกลี่ยเพื่อหาข้อยุติให้ทั้งสองฝ่ายนั้นยอมรับข้อเสนอซึ่งกันและกัน ซึ่งตามกฎหมายนั้นกำหนดระยะเวลาการไกล่เกลี่ยนั้นนะครับ ภายใน 5 วัน นับตั้งแต่วันที่พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานได้รับหนังสือจาก ในข้อพิพาทนั้นนั่นเอง ถ้าการไกล่เกลี่ยนั้นนะครับ เป็นผลให้นายจ้างและลูกจ้างนะครับ ยอมรับข้อตกลงกันได้ ปัญหาข้อพิพาทแรงงานนั้นก็สิ้นสุดลง หากกระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วนะครับ ยังไม่สามารถตกลงกันได้ ตามกฎหมายให้ถือว่าเป็นข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ นั่นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการต่อไป ซึ่งตามกฎหมายเรียกว่ากระบวนการชี้ขาดข้อพิพาทแรงงาน สำหรับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ หากเป็นกิจการธรรมดา คือไม่ใช่กิจการเกี่ยวกับความเป็นอยู่หรือมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศหรือความสงบเรียบร้อยของประชาชน คู่กรณีทั้งสองฝ่ายทั้งนายจ้างและลูกจ้างอาจตัดสินใจร่วมกันตั้งผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานขึ้น โดยจัดตั้งบุคคลภายนอกคนหนึ่งหรือหลายคนก็ได้นะครับ เพื่อให้มีการชี้ขาดว่าฝ่ายใดควรปฏิบัติอย่างไรในข้อเรียกร้องนั้น ซึ่งวิธีการนี้เหมาะสมอันทำให้ข้อพิพาทแรงงานนั้นยุติได้ทันทีตามความประสงค์ของทั้งสองฝ่าย ผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานจะต้องแจ้งให้ทั้งสองฝ่ายส่งคำชี้แจงเกี่ยวกับข้อพิพาททั้ง แถลงเหตุผลและนำสืบพยานหลักฐาน หลังพิจารณาแล้วนะครับ จะออกคำสั่งให้ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามคำชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานนั้น การที่ฝ่ายใดไม่ปฏิบัติตามคำชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานย่อมมีความผิด และมีโทษจำคุกและปรับนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับตามกฎหมายนั่นเอง ทั้งนี้นะครับ การตั้งผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานนั้นจะนำมาบังคับใช้กับข้อพิพาทแรงงานอันเป็นกิจการสำคัญในทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไม่ได้ จะต้องให้มีคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์เป็นผู้ชี้ขาด